สวย สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับผมท่านผู้ชม โอ้โห คนดู bet แปดสิบไปเลยแล้วกันนะครับผม แต่มีซื้อนะ สี่พัน จัดไป
Yeah.
จัดไปเต็ม
Everybody knows that I'm breaking down.
คาราเบลนะครับผม ดูสี่พัน
Everybody knows I ain't faking now.
นะ ครับผมวัดใจ
Everybody knows my heart's vacant now. Yeah, she hates me now.
วัดใจ
I made mistakes, but now I don't ever wanna be alone. I don't really ever feel at home.
มา
On my own, in the zone.
สิบสองฟรีครับ ผมสำหรับ ฟรีเกม
That's the only way I know. Feeling low, about to blow back up. I won't ever let the doubt creep in. Gotta pop a couple more aspirin. I don't think I'll ever let you in.
คูณจะเพิ่มไปเรื่อยๆนะครับผม ท่านผู้ชมโอ้โห
Easier to break it off best friends.
big win ครับ ผม
I don't really understand myself.
มา
I don't really understand, need help.
สวย เก้าร้อยหกสิบ ครับ
I don't wanna be left on the shelf. Couldn't even hear me if I yelled. It's so cold outside.
อืม
I'm
อือหืออีกแล้วครับผมสวยดิ รอบนี้เท่าไหร่
I don't need anyone, I'll do it all by myself.
โอเคครับผมก็กราบสวัสดีสวัสดีกันด้วยนะครับผมท่านผู้ชมวันนี้ก็อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับบักหยองพาปั่นนะฮะท่านผู้ชมนะฮะเอาวันนี้ก็อยู่ที่หน้าเกมชินจังอีกแล้วนะครับผมก็ มาดูนะครับผมวันนี้เราจะได้หรือเปล่านะครับผม จะเล่นเป็นหนักดีกว่าคนดูนะครับผมจะได้ไม่เสียเวลานะครับแตกที่จะได้แตกคนโหดหน่อยนะครับผมคนดู โอเค วันนี้เราจะรอดหรือจะร่วงนะครับผมรอชม ยังไงนะครับผมท่านผู้ชม แล้วยังไงจังหวะนี้ scatter นะครับผมแถวที่สี่ ไม่มานะครับผม สวยสามร้อยสามสิบหกบาท แล้วยังไง scatter นะครับผมมาดูมาหรือเปล่าแล้วยังไงสวย แถวที่ห้าก็ดู โอ้โหสภาพนะครับผมนิดเดียวเอง เหลือจะเชื่อคนดูเป็นไปได้ยังไรเหลือแค่แถวเดียวอะ ไม่มา โอ้โหสามร้อยห้าสิบ โอ้โห แข็งโป๊กอะวันนี้โอ้โห scatter สี่ร้อยสี่สิบแปดบาทคนดู สวย สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับผมท่านผู้ชม โอ้โห คนดู เบ็ดแปดสิบไปเลยแล้วกันนะครับผม แต่มีซื้อนะ สี่พัน จัดไป จัดไปเต็มคาราเบลนะครับผมดู สี่พัน นะครับผม วัดใจ วัดใจ มา สิบสอง ฟรีครับผม สำหรับฟรีเกม คูณจะเพิ่มไปเรื่อยๆนะครับผมท่านผู้ชม โอ้โห big win ครับผม มา สวย เก้าร้อยหกสิบ ครับ หืม อือหือ อีกแล้วครับผม สวยดิ รอบนี้เท่าไหร่ อุ้ย mega win ครับผม โอ้โห หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ เริ่มมาว่ะ ชินจัง หืม โอเค เรียบร้อยเนี่ยผม สำหรับฟรีเกม ซื้อไปเท่าไหร่นะ สี่พัน สี่พัน ครับ คนดู ได้มาเท่าไหร่ สามพัน กว่าบาท เบ็ดร้อยซื้อห้าพันครับผมมา เฮ้ย เริ่มจะร้อนปั้นแล้วนะตอนเนี้ย โอเคครับผม big win big win นะครับผม ซื้อไปห้าพันคนดู โอ้โห มาดิคนดู สองพันสองร้อยสี่สิบบาทนะครับผม นี่แน่ มาอีกแล้วคนดู ช็อตนี้ยังไง มาดิครับผม สี่พัน ครับผมมา โอ้โห ต้องซื้ออีกรอบแล้วนะครับผม มาคนดูนี่ครับ อีกสิบสองฟรีสุดท้ายนะครับผม ปึ้ม อื้อหือ ไม่มีตัวแพงเลย ยังไงครับผม สวย เย็ดเค โอ้โห big win มา หกพันโว้สวย super mega win ครับผม ก็โอเคนะครับผมซื้อรอบสุดท้ายไปเราได้กำไรนะครับผมมาดูนะฮะวันนี้เนี่ยผมก็พอเลยสำหรับชินจังนะฮะสามพันก็ถือว่าได้เยอะแล้วนะครับผม <laughs> ได้เยอะกว่านี้คงไม่ไหวนะฮะก็คลิปหน้าจะเป็นเกมอะไรก็ฝากติดตามด้วยนะครับใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
Yeah, and I feel like something's bad, but hell, I'm used to that. I always turn my back, yeah.